มาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไร อ่า ท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ ขออนุญาตนะคะในการเปิดไพ่เปิดพลังงานนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานนะคะที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะ เปิดใจอ่ะ มี่จะหยิบไพ่มาห้าใบนะคะ มาลุ้นกันนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่มาเจอคลิปนี้แปลว่าพลังงานตรงกันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ตรงสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่ถ้าคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ ตั้งใจฟังเปิดใจฟังนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานใบแรกขึ้นมา พลังงานอโหสิกรรมขึ้นมานะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานเจ้ากรรมนายเวรนะคะ พลังงานสิ่งไม่ดีคนไม่ดีนะคะ ได้เขาเรียกอะไรอะ ได้ผ่านไปแล้วอะค่ะนะคะ ดวงของคุณหลังจากนี้จะดีขึ้นนะคะ พลังงานอโหสิกรรมนั่นแปลว่ามี บางคนบางคน <laughs> บางท่าน ขอขมากรรมนะคะ จุดธูปขอขมากรรมนะคะ หรือสวดมนต์นะคะ ขอขมากรรมกรวดน้ำนะคะ บางท่านอาจจะ สร้างบุญสร้างกุศลแล้วกรวดน้ำนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรตัดขาดนะ พลังงานของการตัดขาดขึ้นมานะคะพลังงานของสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณคนที่ไม่ใช่จะเดินออกไป เรื่องราวนะคะ ร้ายๆนะคะ ที่เคยผ่านมาหรือกำลังเผชิญอยู่นะคะกำลังจะเดินจากคุณไปแล้วเห็นไหมคะ ตัดขารู้พลังงานดีมากนะคะ พลังงาน เอาไหมคะ ทำมาค้าขึ้น ช่วงนี้หลังจากนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งไม่ดีกำลังจะเดินจากคุณไป และสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณถ้าใครได้เจอคลิปนี้ใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ นั่นแปลว่าการงานธุรกิจ การค้าขายของคุณจะดีขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกอย่างกำลังจะไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เงินทองนะคะ ความโชคดีนะ พลังงานดีๆ เข้ามาหาคุณแล้ว คนที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจจะ ขยับขยายนะคะ เติบโตนะ ค้าขายนะ เป็นเงินเป็นทองนะคะ จะมีโชคลาภนะ พลังงานนางกวักขึ้นมา สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจรับไหมคะ นะคะ พลังงานของพ่อแก่พ่อปู่ขึ้นมานะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านที่มาเจอคลิปนี้ แน่นอนว่าเป็นสายยานเดียวกัน แน่นอนว่ามีครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ไม่งั้นไม่มาเจอคลิปนี้แน่นอน บางท่านอาจจะเลื่อนผ่านไปแล้วเพราะไม่ใช่พลังงาน แต่ท่านที่ฟังจนถึงคลิปนี้ ฟังจนถึงตอนนี้นะคะ นี่แปลว่านะพลังงานปู่ฤาษีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีพ่อแก่นะคะ ทั้งร้อยแปดพระองค์ ท่านจะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะนี่คือพลังงานของครูบาอาจารย์ขึ้นมานั่นแปลว่า อาจจะเป็นช่วงที่มาสื่อสารว่าช่วงนี้ให้คุณปฏิบัติมากหน่อยนะช่วงเข้าพรรษาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานะท่านดูแลปกปักคุ้มครองอยู่นะคะคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะเป็น ครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีครูมีของนะเป็นคนที่ ไม่ธรรมดานะคะบอกเลยไม่ธรรมดาค่ะนะถึงขั้นบางท่านเป็นครูบาอาจารย์นะบางท่านช่วยคนอื่นได้นะพลังงานใบนี้ขึ้นมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะพ่อแก่พ่อปู่ องค์ปู่องค์ย่านะคะปกปักรักษาคุ้มครองดูแลหรือคุณมีบูชาท่านอยู่ช่วงนี้นะคะทำสมาธิภาวนาสวดมนต์สร้างบุญสร้างกุศลนะคะพลังงานโอ้โห อะไรไม่ดีคนไม่ดีเรื่องราวไม่ดีนะคะพลังงานบางใบไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าสิ่งไม่ดีไม่ต้องพูดอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องพูดปิดไว้เก็บไว้นะคะหรืออีกในหนึ่งพลังงานที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะสงสัยหรือมีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจความลับกำลังจะถูกเปิดเผยนะมันมีพลังงานสอง สองเขาเรียกนะสองอย่างนะคะสองพลังงานนะคะหรือบางอย่างนะคะไม่ควรพูดก็เก็บไว้เนาะถ้ามันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองหรือเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็ไม่ควรพูดนะพลังงานของความลับนะคะและสุดท้ายค่ะ พลังงานใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคนที่มาเจอคลิปนี้ สิ่งเหล่านี้ที่คุณมาเจอไม่ใช่ความบังเอิญนะคะครูบาอาจารย์นะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปกปักรักษานะคะที่คุณนับถือที่คุณศรัทธาอยู่กับคุณนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลหลังจากนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะนะพลังงานใบนี้ขึ้นมาสิ่งที่ต้องทำคำแนะนำพลังงานใบนี้ขึ้นมา ใช้หน้าตาให้เป็นประโยชน์ใช้ความรู้ความสามารถให้เป็นประโยชน์ในช่วงนี้คุณจะทำอะไรช่วงนี้อย่างที่บอก หยิบจับอะไรจะดีขึ้นจะทำมาค้าขึ้นการเงินจะดีขึ้นการงานธุรกิจจะดีขึ้นเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่นางกวักพลังงานความโชคดีใช้หน้าตาให้เป็นประโยชน์ <laughs> ใช้ความรู้ความสามารถให้เป็นประโยชน์นะคะเป็นช่วงที่จะต้องแสดงความสามารถให้มากๆนะคะลงมือทำลุยเต็มที่นะใครมีอะไรดีนะเอาออกมาเลยนะคะในช่วงนี้เนาะขอพลังงานอีกสักหนึ่งใบนะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะอ่าเป็นพลังงานดีมากๆค่ะ ตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะอโหสิกรรมนั่นแปลว่าสิ่งไม่ดีเรื่องราวไม่ดีคนไม่ดีนะคะใดๆกำลังจะเดินจากคุณไปนะคะอ่ะพลังงานใบสุดท้ายช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะใบนี้ขึ้นมา สิ่งไม่ดีอะไรไม่ดีนะคะที่จะเข้ามาใกล้คุณให้คุณใช้พุทธคุณในการสวดมนต์ภาวนานะพลังงานของบางอย่างนะคะเข้ามาให้ทำทำให้คุณแบบรู้สึกแบบไม่อยากทำอะไรเบื่อหน่ายหรือ บางคนบางท่านจะรู้สึกว่า มันแปลกๆมันไม่โอเคนะพลังงานใบนี้อาจจะ ลมเพลมพัดโดนของโดนอะไรนะคะแต่ไม่ใช่ว่า จะเป็นทุกท่านนะแต่มี่อยากจะบอกว่าในช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกพลังงานหมดนะพลังงานไม่มีหรือ energy น้อยนะคะพลังงานน้อยเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรให้คุณลุกขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานะคะขออีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะนะคะท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ อ่ะ ไปค่ะขนลุกมากใครที่ไปขอพรไว้ พลังงานองค์ปู่องค์ย่าพญานาคพลังงานของการบนบานศาลกล่าวการขอพรหรือสัจจะวาจาที่เราได้กล่าวได้เปล่งออกไปในช่วงเข้าพรรษาคุณจะได้แน่นอนไม่ใช่ความบังเอิญพ่อปู่พ่อแก่ขึ้นมานะคะสายพญานาคสายเดียวกันอย่างที่มี่บอกตั้งแต่แรกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ครูบาอาจารย์เดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวกันนะไม่งั้นคุณไม่ได้มาเจอคลิปนี้แน่นอนกว่าจะเลื่อนผ่านไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ถ้าคุณฟังถึงคลิปนี้นะนี่คือสายญาณนี่คือ สัญญาณนะคะหรือพลังงานของคุณนะคะท่านมาบ่งบอกนะคุณสัญญาอะไรไว้ในช่วงเข้าพรรษาหรือตั้งสัจจะวาจาอะไรไว้จะทำอะไรไว้ไปบนบานศาลกล่าวไปขออะไรไว้ขอให้คุณมีสัจจะมีสัจจะกับตัวเองมีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนใครที่เคยกล่าววาจาอยากจะสวดมนต์อยากจะทำนู่นนี่นั่นนะคะจากจะแบบในช่วงเนี้ยทำตั้งใจปฏิบัตินะคะไม่ใช่ความบังเอิญนะคะนี่เหมือนการมาทวงสัญญาหรือสัญญาที่คุณให้ไว้นะท่านบอกว่าคุณได้แน่นอนแต่ต้องปฏิบัตินะจะต้องทำตามนะคะครูบาอาจารย์ขึ้นมาทั้งคู่เลยนะคะเพราะฉะนั้น น้อมรับคำทำนายนะคะขอให้ท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะครูบาอาจารย์ปกปักรักษาทำมาค้าขึ้นคล่องตัวทุกประการและท่านที่เจอคลิปนี้วันที่แปดสิงหาคมนี้ค่ะจะมีพิธีการจุดเทียนนะคะจุดผางประทีปนะ ท่านที่อยากจะร่วมค่าครูแปดสิบแปดบาทนี่ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะครูบาอาจารย์ดึงคุณให้เข้ามานะเจอคลิปนี้นะคะนะและเป็นช่วงเข้าพรรษามีอยากจะให้ทุกท่านนะเปิดใจในการ จุดเทียนนะคะมีจะทำติดต่อกันเก้าวาระเก้าวาระแรกนะคะเพราะฉะนั้นจะทำทุกเดือนท่านที่มาเจอคลิปนี้นี่คือสัญญาณอาจจะเป็นพลังงานครูบาอาจารย์ดึงให้คุณเข้ามาเข้ามาก็ได้ค่ะ การจุดเทียนมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้พลังงาน energy หรือ อะไรก็ตามที่ที่เราปรารถนาอาจจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราได้เร็วขึ้นนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่มี่ทำแล้วมันดีแล้วหลายท่านทำแล้วดีค่ะถ้าท่านที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะร่วมนะคะร่วมได้จนถึงวันที่แปดสิงหาคมค่าครูแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะมี่เชื่อว่าทุกท่านมีกำลังพอถ้าเปิดใจครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามานั่นแปลว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะคะสามารถแจ้งได้ทางข้อความเท่านั้นนะคะไม่รับคอมเมนต์นะคะเพราะว่าอาจจะตกหล่นก็ได้เนาะใครที่มาเจอคลิปนี้ขอให้มีแต่ความโชคดีเข้ามานะคะขอให้โชคดีค่ะ รับคำทำนายและแชร์ออกไปนี่คือพลังงานของคุณ